ก็เราจะอยู่ที่เมนูสุกี้นะครับ
ก็จะเป็นรสเดียวกัน
เลยนะ ไม่ได้แช่น้ำเป็นน้ำแข็งเลย
เราไปเรื่อยเราไปเรื่อย มันก็จะได้กลิ่นหอมจากเครื่องเทศได้กลิ่นหอมจากกระเทียม เห็นไหม
ผมจะเป็นนักกีฬา
เอาหม้อลูกน้อยมาเดี๋ยววุ้นเส้นแช่ หม้อเนี้ยหม้อไฟฟ้าเนี่ย
เนี่ย
เอาน้ำเอาน้ำใส่
โอเคครับ ชิบ
ได้ เจอน้ำมันก็อ่อนแล้ว
สูตรเดิมเลยนะ
พอพอพอน้ำแล้ว
อ๋อ
เราก็จะแช่ไว้ อันนี้มันจะแช่ มันให้ต้มเลยพูดถึงแต่เราจะแช่ก่อน
โรยไข่ อันนี้ล้างผักกาดใช่ปะหรือว่า
จะไม่ต้องล้างเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวเราตักราดเอา
โอเค
ตักราดเอา
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้เรามีเงินมาซื้อกินในวันนี้นะครับ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์หลัก
แต่เขาไม่ขึ้นมาตอนนี้
สปอนเซอร์ตาถั่วนี่ไง
เขา
ถั่วลันเตาไง
ตาทั่วกันต่อ
วุ้นเส้นตามังกรคู่
ต่อไปทำอะไรครับ
หั่นเราก็จะหั่นหมูเนื้อหมู
เราไม่เราไม่ใส่อย่างนั้นเราใส่พอกินนะ
หั่นมัน
เนี่ยวัตถุดิบก็มีแค่นี้ทุกคนไม่มีเยอะแล้วเราจะใส่แค่นี้พอนะเป็นสูตรที่แบบว่าทำพอกินไงไม่ได้ทำแบบหม้อใหญ่
ใส่มันนี่ เอา เดี๋ยวหั่นก่อนแล้วเดี๋ยวเอาจารย์มาใส่
ที่ทั้งสวย
เนื้อหมูก็จะเป็นเนื้อสัน
เนื้อแดงนะเนื้อสวยไหม
เราซื้อที่ตลาดก็ตอนนี้ก็โลละร้อยหกสิบ
ไม่ได้แช่น้ำเป็นน้ำแข็งเลย
ตู้เย็นเรามันดีด้วยนะ เย็นมาก
อ่าในชิ้นน้อยพอดี
หั่นชิ้นพอดีคำ เดี๋ยวจะทำกล้วยใหม่ อี พี สองกล้วยแบบสูตรกรอบนาน
เออเพราะ ใช่เพราะเพราะ อี พี แรกเนี่ยคือผลตอบรับดีมากนะคนดูเยอะมากนะขอบคุณด้วยนะครับ โอ้โหจี้สุดโอเคเอาแล้วทุกคนนี่นะครับมันเปื้อนแต่ว่าเราจะล้างนะแล้วก็จะใส่แค่ครึ่งเดียวพอ เราจะลอกกันตรงนี้มันเปื้อนนะเอาออก
เนื้อหมูนี่เราก็ล้างน้ำสะอาดแล้วนะ แล้วก็จะพักไว้ นี่ไม่เอานี่เน่า จะลอกเข้าไปจนกว่าจะถึงแกนในมันเราจะสังเกตว่ามันจะไม่มีอะไรเจาะแล้ว
นี่ก็เอาให้ไก่ให้ไอ้เป็ดกินนะ
ใช่แต่ตอนนี้บ้านเราไม่มีแล้ว
ลงผ่านตาเจ้าเลย
เนี่ยได้อันนี้ทิ้ง อันนี้เราก็จะทิ้งไปเลยครับ
คลิปนี้ไม่ค่อยพูดอะไรมากนะ อาจทำกินกินโชว์เดียว
เอามันเคียว เราจะแกะเอาจากกันก่อนแล้วเราเอาน้ำใส่ตักน้ำมาใส่ก่อนนะ น้ำแรกล้างไปก่อนแล้วล้างน้ำ
สภาพขันมันน่ากินมากเลย
เทเลยใส่ไปในผัก พอ เดี๋ยวล้างเราก็จะ เราจะต้มแต่หม้อลูกไหนดีวะหม้อลูกไฟฟ้านี่ไหมลูกนี้
อะไรก็ได้ ได้อยู่แล้ว
เออมันเยี่ยมเพราะว่ามันรู้เยี่ยมเลย
เดี๋ยวล้างก่อนหม้อเปื้อน
มันเยี่ยมแล้ว
เดี๋ยว
มันขาวขาวชัวเลย
แกนี้เราจะไม่ทิ้งนะมันกินได้นะ
โอเคหมด
แต่นั่นเป็นตรงล่างทิ้ง นี่นี่ก็เยอะพอนะแต่แต่บางคนก็ชอบกินเนื้อกินผักเยอะก็ใส่ที่ชอบนะกินผักเยอะก็ใส่ผักเยอะ แต่ผมว่าหมูประมาณนี้ก็พอแล้วประมาณสามสี่ขีดวุ้นเส้นสองห่อ
นี่ก็จะเป็น ระดับประมาณกินได้สามสามสี่คนอิ่มนะครับ
แล้วก็มีไข่สองฟองนะ
เดี๋ยวไข่นี้ไม่ใส่สุดท้าย
ไม่แค่เดียวจริงนะแบบว่าสูตรเราไม่ต้องใส่อะไรมากเลย
เพราะเราก็ไม่มีตังค์ด้วยนะ
ไม่มีตังค์ ไม่ใช่ไม่ใส่แต่ไม่มีตังค์ซื้อ เราก็จะแกะออกมาเป็นชิ้นๆแบบ ให้มันขาดจากกันนะ วิธีการหั่นนะ เขาหั่นอย่างนี้เหรอ
ใช่ มันก็เพราะว่าวุ้นเส้นอ่ะถ้ามันไปโดนน้ำมันธรรมชาติมันก็จะอืดออกมาอยู่แล้ว สูตรที่เราจะทำกันนั้นเนี่ยสูตรรสแบบ จะถ่ายกูแต่ที่อะไรไม่ถ่าย
<laughs> ไม่อยากดู ไม่ได้เลย โอเคของเนี่ย มันจะตำนะมีครกอยู่
มาเลย เออก็นั่นแหละก็ทำอย่างนั้นแหละ
นี่คืออะไรอ๋อ ตอกกระเทียม
เราจะใส่ไปทำเราจะทำเหมือนน้ำซุปไปเลยเราจะทำแบบนี้เลย
โอ้เพิ่งรู้เลยเนี่ย
พอช่วงน้ำเดือดปุ๊บเราก็จะเอาเนื้อสัตว์ใส่แล้วก็วุ้นเส้นใส่เพราะเราปรุงมาอยู่แล้วแล้วเราจะเอาผักใส่แล้วก็ไข่ใส่ที่หลังสุด
ใช่ เออผมไม่รู้เราเราต้องใส่เนื้อก่อนนะครับมันมันจะได้สุกก่อนแล้วก็อีกอย่างถ้าเราใส่เนื้อก่อนอะเวลาใส่ผักที่หลังอะผักมันจะดูดเนื้อน้ำอะมันจะเข้มข้นนะ นี่เขาไม่ได้จ่ายเราเราเราจ่ายเขานะ
อันนี้ก็ เป็นรสหมูที่เราใส่เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นรสหมูอยู่แล้วมันก็จะเป็นรสเดียวกัน
ตอนแรกผมจะซื้อแบบเป็นก้อนมาแต่ว่าซื้อซองก็น่าจะพอแล้ว
ขนอเราไปดูแล้วมันไม่มี เราก็เลยใช้อันนี้แทน
โอเคนะมันจะประมาณนี้เดี๋ยวเราต้มให้น้ำมันเดือด
เราก็ไปตั้งให้น้ำมันเดือดแล้วเราจะเอาเนื้อไปใส่
โอเคฮะ เราตั้งกระทะเฮ้ยไม่ตั้งกระทะกูคิดตั้งหม้อรอมันเดือดนะ
มองเห็นไหมครับ
เห็นอยู่เปิดแฟลชโอเคนะก็ประมาณนี้แล้วก็รอให้มันเดือดนะครับนี่ไม่ต้องทำอะไรมันนะรอเดี๋ยวเราเอาเนื้อมาใส่เนี่ย ก็เทน้ำจากวุ้นเส้นออกนะเหลือแต่วุ้นเส้นอย่างเดียว
นี่เราก็ไปรอน้ำเดือดกัน เอาไข่ใส่นั่นดูครับ
โอเคฮะ ไป let's go
แล้วเราก็เดี๋ยว ปรุงเราก็ปรุงนี้ไปหน่อย
ผงปรุงรสผงปรุงรส
แค่นี้
ประมาณหนึ่งช้อนนะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง เริ่มเดือดแล้ว ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง ประมาณนี้ อันนี้มันก็เริ่มเดือดแล้ว คนที่คนคนเพื่อให้ผงรสดีมันละลาย
สีน่ากินมากนะดู ก็ใส่เนื้อนะฮะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มเดือดแล้ว
เราก็ใส่ลงไปเลย ตอนช่วงตอนที่เราใส่เนี่ยเราจะเพิ่งคนนะ เราปล่อยปล่อยไว้อย่างนี้เลยปล่อยไว้ก่อน เราจะลงไปพร้อมๆกับหมูเนื้อสัตว์เลยเพราะว่ามันจะได้ยุบ
ใช่เหมือนมันจะเย็นนะแต่พอใส่จริงเนี่ยมันจะยุบนะ
จะจะยุบลงไปเลย
อย่างที่บอกนะใครชอบใส่อะไรจะใส่น้อยก็ใส่มานะเออผมลืมบอกว่านะเราไม่มีน้ำจิ้มสุกี้นะ เราจะใส่เป็นอย่างอื่นแทนนะ <laughs> คือเราไม่มีใส่พริกผง มันดีเป็นสูตรงบประหยัดนะ เกิดขัดข้องนะ <coughs> เมื่อกี้นี่ไฟนะมันไม่ดีนะแฟลช อันนี้เราเปิด <laughs> ไฟฉายนะ ทุกคนดูสีดิ โคตรน่ากินอ่ะ
เรารอผักเป็นสี แล้วก็รอ
เนี่ยปล่อยมันแบบว่าให้ผักมันดูดน้ำนะ
แล้วเราก็เดี๋ยวพอเนื้อหมูเราจะเป็นสีพอดีพอผักอายุปุ๊บหมูเนี่ยเห็นเห็นเนื้อหมูแล้วไหม เนื้อเนื้อเนื้อ
เฮ้ยสวยจัดน่ากินมากเลย
เนื้อ เราก็รอไปก่อนรอไปเรื่อย
ตักเริ่มดีแล้ว
รอไปเรื่อยรอไปเรื่อย มันก็จะได้กลิ่นหอมจากเครื่องเทศจะได้กลิ่นหอมจากกระเทียม เห็นไหม จริงๆแล้วมันน่ากินมากเลยนะอยากให้ผู้ชมได้กินไปกับพวกเราด้วย
ให้ดูไหมตอนนี้เราจะใช้เริ่มใช้ไฟกลางหรือไฟแรงเนี่ย
ไฟเราเริ่มเบาแล้วตอนนี้พอมันเดือดปุ๊บเราก็เบาไฟลงมาหน่อย เพราะเราไม่ได้เร่งอุณหภูมิตอนนี้เราก็รอผัก
ให้มันได้ที่เพราะเราจะใช้ไฟแรงแค่ตอนเริ่มแรกที่น้ำมันเดือดนะ
นี่เราก็รอผัก
เพราะว่าเริ่มเละๆเนี่ยเขาใส่วุ้นเส้นทีหลังนะเพราะวุ้นเส้นมันจะสุกง่ายกว่าพวกเขานะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ไปเลยนะ
เดี๋ยวรอผัก
เหมือนกินอันนั้นเลยไอ้ผัดไอ้ผักกาดอะต้มผักกาด
มันเขาก็เรียกผักกาดเนี่ย
ใช่ไงต้มผักกาดที่มันเอาไปทำผักกาดผักกาดอะ
อันนี้เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน
ฝาเลยนะ อันนี้ทิ้งประมาณกี่นาทีอะ
ทิ้งไว้ประมาณสองสามนาทีแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน
อืม
ก็จะเริ่มเดือด
ดูดิ เดือดสวยน่ากินมากเนี่ยดูดิเห็นปะผักสีสวยมากเนี่ย
เราก็จะคนนิดหน่อยตอนนี้ผักเราเริ่มได้แล้ว ถ้าสังเกตจากที่ว่ามันจะเริ่มใสจากขาวว่ามันจะใส ใส แล้วเดี๋ยวเราวุ้นเส้นใส่ กลิ่นหอมมากตอนนี้
กินกินหอมจริง ไข่นี่คือใส่ท้ายสุดปะ
ใส่ท้ายสุดเพราะว่ามันจะได้เกาะในตัววุ้นเส้นด้วยแล้วก็เกาะในอันนี้ด้วยเอาขยุ่มใส่
โอเคฮะ ดิบอันนี้เป็นเศษเราเอาไปดิบ
ทิ้ง
โอเค อ่าเดี๋ยวเราค่อยๆคนอีกทีนะแต่ว่าใครอยากให้มันหน้าตาสวยๆก็ใส่น้ำจิ้มนะ มันจะน่ากินมาก
เดี๋ยวน้ำจิ้มเรามีเดี๋ยวเราจะไปใส่ที่หลัง เห็นไหมวุ้นเส้นมันจะเป็นอะไรที่สุกง่ายมากพอโดนความร้อนปุ๊บมันจะกลมกลืนไปกับน้ำเลย
แบบละลายเลย
มันจะกลมกลืนไปกับน้ำเลยแล้วตอนนี้เราก็จะคน
ยุ่ยเลย โอ้น่ากินทุกคนดูดิ เหมือนน้ำเยอะไปป่ะเรื่องไงเรื่อง
ไม่เยอะตอนนี้เส้นวุ้นเส้นยังไม่
ดูน้ำมาประมาณนี้อยู่แล้ว
น้ำประมาณนี้เดี๋ยวอีกสักพักก่อน เส้นมันจะยังทำงานอยู่
อ๋อ
ยังวุ้นเส้นมันยังไม่อืด
แต่พูดถึงถ้าตักทิ้งไว้ในหม้อสักแบบแล้วทิ้งไว้สักห้าถึงสิบนาทีไงแล้วมันก็ดูดเส้นมาที่ใหญ่หม้อ
พอเราใส่วุ้นเส้นไปเห็นไหมจากน้ำเราเดือดปุ๊บนิ่งไปเลยแต่ที่จริงแล้วไฟมันมีอยู่นะเราจะเร่งไฟหน่อยเพราะเราจะใส่ไข่
อืม
ตอนนี้ ถึงขั้นตอนแล้วเดี๋ยวมันค่อยเร่ง จับจับเลยแล้วทำเดี๋ยวตีไข่ใส่ถ้วย
ใช่ไม่ใช่ ไข่ไข่นี่ปรุงมาเลยไม่ต้องปรุง
ก็ปรุงในน้ำซุปอยู่แล้วไง
อ่าใช่ ไข่สีสวย
ช้อนมา
ใส่ไปทั้งลูกนะ แบบไม่ต้องตีอ่ะหรือตีเดี๋ยวตีด้วยเหรอ ถ้าบางคนไม่กินไข่ตีอยากกินไข่เป็นก้อนก็ใส่ไปทั้งก้อนนะมันจะได้เป็นไข่เป็นก้อนๆ
อืมเทใส่น้ำกำลังเดือด เห็นไหม
เห็นดิ คุณดูเลยโอ้โห กลิ่นหอมมากทุกคนแบบ ถ้าโทรศัพท์มันได้กลิ่นได้เนี่ยคือแบบหอมมาก
ถ้าเกิดโทรศัพท์ได้กินได้ก็ไม่ใช่แล้ว
แล้วเราจะนี่เราคนไปเนี่ยเริ่มไม่ต้องคน
แล้วก็ รอให้ไข่มันสุกไปนิดๆหน่อยมันจะได้ติดกับพวกเส้นพวกอะไรแล้วเราก็จะคนที่หลัง
อืม มีสูตร
เดี๋ยวเริ่มเดือดแล้วสูตร เริ่มนี่เราก็จะคนใช่ไหม มันก็จะเป็นไข่เกาะเห็นไหมมันก็จะสวยเห็นไหมถ้าเราคนเลยมันจะละลายไปในน้ำมันจะไม่เห็นว่าเป็นไข่ว่าเราใส่ไข่
อืมเออใช่ว่ะ เออนี่ไงวุ้นเส้นเริ่มทำงานแล้วครับปะเริ่มบอกว่า
น้ำเริ่มไม่มีแล้ว
น้ำเริ่มไม่มีแล้ว
ตอนนี้เราคนไปทางไหนก็จะมีทั้งไข่ทั้งวุ้นเส้น
เริ่มจะเทียทุกคน
แต่จริงๆอีกสักอีกสัก สองอีกนาทีนึงก็ได้ละเพราะว่าตอนนี้วุ้นเส้นมันก็เริ่มอืดแล้ว
นี่ก็ไหมเห็นไข่ไหมดูดิเป็นก้อนๆเหลืองๆเลยนะ สวยมากเลย ทิ้งไว้เป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะแล้วก็มาดูกันว่ามันจะเป็นไงนะทุกคน ที่ทิ้งไว้เนี่ยไม่ใช่ว่ายังไม่อยากกินนะ ให้มันได้ที่นะ โอเคฮะ ทุกคนดูดิ น้ำมันคือหายหมดเลยนะ แต่ว่าเรายิ่งปล่อยทิ้งไว้นานน้ำมันจะหายไป แต่ว่ามันก็แลกมากับการที่ผักแล้วก็เส้นอะไรมันจะนุ่มขึ้นนะปะแต่เราจะยกไปล่างไปกินกันนะ ประมาณที่เราพอกินอ่ะ
อ้ามยัง
แล้วก็เราจะตักอันนี้ราดนะ ขยำข้าวบอกว่ามันจะอิ่มพอดีนะ
อิ่มยัง ยา เดี๋ยวแม่เอาให้
ถ้าใครมีน้ำจิ้มก็ใส่ได้นะ แต่เราไม่ใส่
พอแล้วมั้งชลินกินเยอะแล้ว
อ่ะประมาณนี้พอนะแค่นี้ก็อิ่มแล้ว แล้วก็ค่อยคนที่หลังนะ
เจอ กำลังยกออกมามันจะกินแล้ว
เห็นปะ
ว่านะ
แล้วก็บีบีเนี่ยแล้วก็
พอได้แล้วมั้งเดี๋ยวท้องมันจะแตกนะเธอ
ใครชอบหวานเปรี้ยวเผ็ดก็ปรุงตามใจชอบ
กินไปตั้งเยอะน่ะ ไม่กินอะไรมันเคี้ยวอยู่นะไม่เห็นนะ
ไอ้เหี้ยร้อนที่ผ่าน
นั่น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 เลียเลีย
อร่อยอร่อย
อันนี้อ่ะ
เนี่ย ปรุงเองยังอร่อย อร่อยเฉย ดูอะไรยังเชยยังชอบอ่ะ งั้นทุกคนมาลองกินดูนะ ถ้าใครอยากใส่หมูบดก็ใส่ได้นะ ปั้นปั้นกลมๆแล้วใส่ ลองดู
หวานแล้วลูกกู พอแล้วมั้งเธอ
อืม อร่อยนะ
เอาตักใส่ไป
ชลินอิ่มแล้วมั้ง
เฮ้ยอร่อยจริง
ชลินอิ่มได้แล้วมั้ง
ก็ลองทำดูนะ ก็ประมาณนี้แหละนะ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe นะก็
นี่จับแบบนี้ลูก
เดี๋ยวคลิปหน้าทำแล้วก็รอติดตามนะ
เออ
เนี่ย
จับแบบนี้
พอกินแล้วบ้าเลยทุกคน โอเคเจอกันคลิปหน้านะ ผมไปกินข้าวแล้วบ๊ายบายนะ
นี่นะครับอร่อยมาก
เชียร์อร่อย อร่อยไหมเชอริน
เออเอาลูกกูลงด้วยแหละ เออ
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายฮะ
เผื่อจะตัง